คุณพนิกาวานิชแนะวิธีสู้กับระบบเลือกสวว่าเราควรเลือกสวอย่างไร โดยกล่าวว่าถ้าพวกเขาคิดจะซื้อปลายทาง เราต้องดักตั้งแต่ต้นทาง ใช้วิธีตีปลาหน้าไซคือถ้าเขาคิดว่าจะซื้อปลายทาง เราต้องทำให้ตั้งแต่ต้นทางเป็นคนที่เขาซื้อไม่ได้ โดยการเข้าไปป่วนระบบ เขาส่งคะแนนเสียงจัดตั้งมา เพื่อที่จะเอาคนจากบ้านใหญ่ คนของเขาเข้าไปให้ได้ เราป่วนระบบโดยการเอาคนของเราเข้าไปเป็นบั๊กค่ะ เข้าไปดิสรับระบบการจัดตั้งของเขา ใช้จำนวนเข้าสู้ ประชาชนไม่มีอะไรเลย แต่สิ่งที่ประชาชนทรงอำนาจที่สุดในประเทศคือจำนวน ประเทศไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคน สิ่งที่ทำให้ประชาชนทรงอำนาจคือจำนวน แน่นอนว่าเงินที่ใช้สมัครสวจำนวน สองพันห้าร้อย บาท ถือว่าเป็นราคาที่แพง แต่ช่อเชื่อว่ามีคนที่พร้อมจ่าย สองพันห้าร้อย บาท และอายุถึง สี่สิบ ปี ที่จะอุทิศตัวเข้ามาป่วนระบบ คำถามคือเราจะเข้าไปเลือกใครและเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเลือกใคร จึงเกิดการป่วนระบบได้ เวลาที่เขาบล็อกโหวตเขาก็รู้ว่าเขาจะไปเลือกใคร มันมีเป้าหมายอยู่ และเขาจัดตั้งคนจำนวนหนึ่งเข้าไปเพื่อเลือก เอาแบบให้เห็นภาพที่สุดคือการเลือกบอร์ดประกันสังคม ทำไมเขาถึงไม่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้เพราะว่ามันมีการบล็อกโหวต พวกเขากามุบมิบแอบเลือกกันเอง เพื่อให้ได้คนของเขาเข้าไปเป็นบอร์ดแบบง่ายๆ ถ้าประชาชนเข้าร่วมโหวต มันจะทำให้เกิดการเสียบล็อก โหวตที่ล็อกไว้มันจะพัง พวกเขาหวังว่าพวกเขาแอบทำกันแล้วเขาจะชนะ เพราะคนไปโหวตน้อย เพราะฉะนั้นการเลือกสวก็มีลักษณะแบบเดียวกัน มีเงิน สองพันห้าร้อย บาทอายุถึง สี่สิบ ถ้าคุณไปลงคุณได้แน่นอน เพราะรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้แล้วว่าประชาชนทุกคนต้องมีสิทธิ์ไปลงได้ โดยจะมีกล่องให้ท่านเลือกตามอาชีพของท่าน ถ้าไม่มีกล่องไหนเลย ก็จะยังมีกล่องอาชีพอื่นๆ หลังจากท่านเข้าไป ท่านก็ใช้วิจารณญาณของท่านเอง ไม่ใช่ไปเลือกมั่ว แต่เชื่อว่าประชาชนมีวิจารณญาณอยู่แล้ว หลังจากที่ท่านเข้าไป ท่านคือเสียงที่เป็นเจตจำนงเสรี และนี่คือวิธีการแฮ็กระบบ ถ้ามีหนึ่งแสนคนที่เลือกคนโดยใช้เจตจำนงเสรี จะเป็นการทำลายบล็อกโหวตที่ขนคนมาอย่างแน่นอน